ไม่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าตอนแรกนั้นเออชื่อสาขามันก็น่าสนใจเลยแบบนี้นะตอนแรกนะเออการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม
เนื่องจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง ตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่อยู่ในที่ที่มีทรัพยากรมากมาย เพราะฉะนั้นนักศึกษาที่เรียนในหลักสูตรนี้จะได้เรียนรู้ของจริงนะคะ ในหลักสูตรของเราเนี่ยมีการเรียนทั้งในห้องปฏิบัติการ และก็ในการเรียนภาคสนาม
เราในบรรดาในทั้งหมดอะเออพอดูรู้สึกว่ามันคนละแบบมันอาจจะไม่ได้ยาก แต่พอมาลองเรียนดูแล้วก็ไม่ได้ยาก มันอาจจะยากแหละแต่ว่าพอพอดูดูแล้วก็ทำได้ไม่ถึงกับยากเท่าไหร่
ปัจจุบันนะครับเราเปิดสอนในสาขาวิชา การจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อรองรับความต้องการบุคลากรทางด้านการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับ จากความเสื่อมโทรมทางด้านทรัพยากรนะครับ และก็ปัญหามลพิษทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยนะครับในหลายหน่วยงานหรือสายงานเนี่ยนะครับมีความต้องการบุคลากรที่จะไปทำงานทางด้าน การบริหารจัดการนะครับ การอนุรักษ์ทรัพยากรนะครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดการปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ การหาวิธีการป้องกันนะครับ การหา รูปแบบของเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับนำมาใช้งานเพื่อแก้ไขปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงการหาแนวทางป้องกันแก้ไขปัญหาด้านอื่นๆนะครับ
ในปัจจุบันนี้ค่ะ กระบวนการเรียนรู้ทั้งหลายเหล่านี้ เราสามารถที่จะ เรียนรู้ได้จากของจริงนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมหาวิทยาลัยของเรา นักศึกษาที่มาเรียนของเราเนี่ยจะได้รู้ขั้นตอนกระบวนการทางด้านสิ่งแวดล้อม การแก้ปัญหา ขั้นตอนกระบวนการทางด้านเฝ้าระวัง กระบวนการเกี่ยวกับการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีของจริงให้นักศึกษาได้ปฏิบัติ ในบริเวณในมหาวิทยาลัย และบริเวณใกล้เคียงมหาวิทยาลัย ถ้านักศึกษาท่านใดสนใจที่จะเรียนรู้เรื่องหลักสูตรการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม สามารถติดต่อเข้ามาได้ในของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะ